ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาต่อเรื่องของวิทุรอาองวิทุระบฑิตตอนนี้ต้องขอย้อนไปอีกนิดหนึ่งว่าเมื่อปุณณก,กยักษ์ได้รับฟังแล้วก็สั่งเรียกให้คนธรรมาสินทบขึ้นไปขับขี่ เป็นว่าตอนที่เขาพบแล้วก็ได้ฟังคําพระเจ้าทานัญชัยกรพยะว่าเวลานี้วิทุรบัณฑิตอยู่ที่เมืองของพระเจ้าโกรพยะถ้าต้องการยาไดูุ้สาวต้องไปเอาวิทุรบัณฑิตที่เมืองนั้นมาสําหรับปุณณกยะได้ฟังยักษ์ได้ฟังแล้วก็เรียกคนใช้ในำม้าสินทบมา แล้วขึ้นขับขี่ตรงไปยังสำนักของประเทศทาเวสวรร์ทันทีเพื่อจะไปขออนุญาตท่านทาเวสวรร์แต่ว่าเวลาขนาดนั้นทาเวสวรรณเรื่อเป็นเจ้านายกำลังตัดสินคดีเรื่องการแย่งวิมานกันระหว่างเทวดาสององค์อุณลกยักษ์ได้ฟังรู้ว่าใครจะชนะ ยังได้ย่องเข้าไปยืนข้างๆคนที่เจ็ดจ,จ,จะชนะพอท่านท้าวเวทวันตัดสินให้ฝ่ายนั้นชนะเข้าวิมานั้นได้แล้วก็จงใช้คำววาจาว่าเจ้าจงไปปุณณก,กยักษ์ก็ถือเอาว่าได้รับอนุญาตจึงได้รีบขึ้นหลังม้าแล้วก็เหาะไปทันที ปลางก็คิดไข้ครวนอยู่ในใจว่าจะใช้อุบายอย่างไรดีนะวิธูรบัณฑิตคนนี้เป็นเหมือนดุดจจิตหนึ่งประหนึ่งว่าแก้วมณีของพระเจ้าโกรพยะและก็เป็นของคนทั้งจมพูทวีปแต่ว่าพระเจ้าโกรพยะเนี่ยโปรดปรานมากถ้าเราจะท้าพนันเล่นสกาก็จะดี แล้วถ้าเราชนะเราก็จะจับอวิทูระบัณฑิตไปก็คงจะได้เราต้องหาวิธีท้าพนันเดนสกากันก่อนตามธรรมดาพระเจ้าบันดินย่อมมีความปรารถนาแก้ววันณีของพระเจ้าจากักรพรรดิเราจะไปเอาแก้วมันณีนี้มาลอดคงจะสํเาเร็จ <c oughs> เพราะว่าแก้วมันีนี้เพราะว่าแก้วมณีนี้อยู่ที่ระหว่าง วิบูระบันพศใกล้กรุงราชเครือเมื่อคิดจะ่นั้นแล้วจึงได้ชักม้าบ่ายตรงหน้าไปที่วิบูรวันพศเที่ยวสาะ,ะแสวงหาแก้วมณีพอถึงระหว่างเขาก็เห็นแสงสว่างบาดในตาดุจสายฟ้านแลบก็รู้ได้ว่านั่นเป็นแสงของแก้วมณีของพระเจ้าจากักรพรรดิจึงตรงเข้าไปหยิบมา เจ้ายักษ์กลมพีที่เฝ้าอยู่บนยอดขัดขวางทันทีที่มีคนเฝ้าอยู่นะยักษ์เข้าเฝ้า <c oughs> ยักษ์ก็คือเทวดาที่เขาเฝ้าไว้ก็เพราะว่าถ้าใครเป็นพระเจ้าจะกรพพัดขึ้นมาเขาจะต้องนําแก้วมณีนี้ไปให้เมื่อ <c oughs> ยักษ์กลมพีกเข้ามาขัดขวาง <c oughs> เหลือเห็นสายตาของปุนนะกะยักษ์เข้าก็ตกใจ ว่าปุณกยักษ์นี่เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็มีฤทธิ์มากเมื่อตกใจตัวรีบงานงกรีบหนีเขาไปแอบ,บอยู่ในซอกเขาเขานี่เขาเรียกว่าเขาจักรวาลสำหรับว่าปุณกยักษ์เมื่อได้ได้แก้วมาตามความปรารถนาแล้วก็รีบชักม้าตรงไปยังเมืองอินทรปัตนครในขณะนั้นพระราชาต่างๆจะร้อยเอ็ด ประเทศกำลังชุมนุมกันอยู่ท่านปุณณกยักษ์ยึงได้แปลงเพศเป็นมาน์เข้าไปท้าเล่นสก,กาพนันกันไม่ว่าจะเป็นพระราองคอง์ใดก็ได้ท้งนั้นไม่ว่าใครท้าเล่นได้หมดไอเจ้าโกรพยทระทอดเป็นเนตรมาเห็นมานพมาท้าเล่นการพนันยิงถามว่าท่านเป็นใครยิงกล้าหาญอย่างนี้ อันปุณนักยะก,ก็ตอบว่าเขาไปข้าพระองค์เป็นมานพที่ต้องการจะเล่นสกาทากเป็นการพนันเท่านั้นพระเจ้าค่ะอย่าเป็นใครในไม่สําคัญและต้องการจะเล่นการพนันในเรื่องของสกาพระเจ้าโกรพยะจะในถามว่าเจ้าํามีอะไรมาให้เราถ้าเราชนะ วุณนกยักษ์กต็ตอบว่าข้าพาเจ้ามีแก้ววันีวิเศษอันเป็นของพระเจ้าจักรพรรดิและก็มีม้าวิเศษซึ่งสามารถเจชนะไพรีได้ทั่วพิภพระพเจ้าค่ะพระเจ้าโกรับรยญาติตอบว่าไหนไหนไหนเอามาดูกันก่อนสิสิ่งที่เจ้าบอกเนะ่ยเราเชื่อไม่ได้ถ้าเรายังไม่เห็นแก้ววันีของเจ้าะมันอยู่ตรงไหน วันนั้นก็ยากจได้ตอบว่าแก้วมณีของเรามีอยู่มากมายม้าชาในที่มีกําลังเร็วดังลมโกรธก็มีอยู่แล้วมิใช่ว่าไม่ไม่ใช่น้อยแก้วมณีของกพเจ้าดวงหนึ่งกับม้าตัวหนึ่งจะมีความหมายอะไรสาหรับเราเนี่ยแต่ว่าอย่างนั้นพระองค์ไม่น่าจะตรัสด,ดังนั้นเลย ม้าก็เข้าไปเจ้าตัวเดียวกับมา้าม้าพันตัวของพระองค์อุณน,นก,กยักษ์หมายความว่าไอ้ม้าตัวเดียวของเขาเนี่ยมันจะมีความสามารถดีกว่าม้าพันตัวของพระองค์บุณน,นก,กยักษ์ทูลอย่างมั่นใจขอพระองค์จงทอดพระเนตรดูตนก่อนเถิดพระเจ้าค่ะว่าแล้วก็ขับมาของตนนะ ขับมาเขาตนให้ปีงขึ้นไปอยู่บนกำแพงวิ่งรอบพระนครความเร็วของม้าเนี่ยทำให้ปรากฏแก่สายตาเหมือนกับม้าพันตัวโอ้โหเอาคอจดกันเรียงรอบพระนครเมื่อปุนนกยักษ์เร่งม้าให้เร็วขึ้นอีกก็มองเห็นเหมือนกับแบบม้าและคนคงเห็นแต่ผ้านะอทีนี้มองไม่เห็นทั้งม้าทั้งคน คือก็มีลูกน้องขี่ขับเมื่อเร่งให้เร็วเข้าก็เลยมองไมเ่เห็นมาทั้งคนเพราะความเร็วคงเห็นแต่ผ้าสีแดงที่คาดพุงคุนนกยักษ์ปรากฏเมื่อผ้าผื้นเดียวอยู่รอบพนักคนขั้นแล้วปุนนก,กยักษ์ก็หยุดลงจากหลังมาและกลาบทูลว่าข้าแต่มหาราชพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นความเร็วมาแล้วหรือยัง พระราชาก็ตัดว่าเออมน์เราเห็นแล้วแต่ต่อไปขอจงทอดพระเนตรดูอีกว่าม้าของข้าพระองค์นี้จะมีความสามารถยอดเยี่ยมเพียงใดอุณกยักษ์กราบทูลแล้วก็ขับมาให้วิ่งข้ามสะใหญ่ในพระราชวิทยานความเร็วของมา้านั้นก็ปรากฏว่าปลายกีบมิทันจะเปียกน้ำในสะเลย จากนั้นก็ควบไปอีกไม่ก็เล่นม้าทิพม้าเทวดาเนี่ยพรกคุณนิยจากนั้นก็ให้ม้าวิ่งไปบนใบบัวตบมือแล้วก็เหยียดมือออกม้าวิ่งผ่านมาหยุดอยู่บนฝ่ามือกันแรกก็กราบทูลว่าพระองค์ผู้เป็นจอมแห่งนรชนม้าอย่างนี้ควรจะจัดเป็นม้ากแก้วได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ ราชาก็ตัดว่าเป็นมากแก้วได้ดีได้แน่นอนพ่อมนพเขายังได้กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชสำหรับมากแก้วเพียงพอแล้วเท่านี้ก่อนขอพระองค์จงทอดพระเนตรดูอนุภาพของแก้วมณีนี้บ้างเมื่อทูลแล้วก็แสดงอนุภาพของแก้วมณีให้ปรากฏเป็นรูปสตรีมั่งเป็นรูปบุรุษมั่งจำนวนมาก เป็นหมูเนื้อบ้างเป็นหมูนกบ้างเป็นพญานาคบ้างเป็นพญาครุฑบ้างเป็นกองช้างบ้างเป็นกองรถบ้างเป็นกองม้าบ้างเป็นกองเดินเท้าบ้างเป็นกองช้างบ้างกรมราชองครักษ์บ้างกรมม้าบ้างกรมรถบ้างกรมคนเดินเท้าบ้างเป็นนครใหญ่มีกำแพงและเสาข่าสูงประกอบไปด้วยป้อมเชิงเทินหน้าเกรงขาม มีถนนหนทางสามแพร่งสี่แพร่งมีหมู่บ้านด้านตลาด <c oughs> พ่อค้าแม่ค้าประชาชนต่างวันณนะมีการเล่นดนตรีมีการเล่นมหัรสยต่างๆมีมวยปล้ำมีรำนักรเรมีนักรับนักร้องมีบุรุษรูปงามกำลังล่อลวงหญิงมีหญิงรูปงามแต่ใจร้ายกำลังล่อลวงชาย มีสวนสัตว์ประกอบไปด้วยเชิงเขาเป็นที่อยู่ของราชสีเสือเสือโครง่งเสือนดาวแรกโคสุกรและมั่งอีกเก้งกวางละมัดชะมดแมวป่ากระตายกระแตมีแม่น้ำสวยงาม <c oughs> มีฝูงปลานานา,นาพันธุ์มีหิมะวันตะบันพดซึ่งเกลื่อนกลนไปด้วยเหล่ากินนอน <c oughs> มีประสาทราชมนเทียนอรุณเรียงสุใสมีเหล่าเทพกัญญาทรงโฉม,มีลายแวบร้อนเหล่าเทพรบรตรเป็นต้นนี่กามณีเป็น,นปอนุภาพของแก้วมณีนน <c oughs> หมายความมีแก้วมณีอย่างนี้ล้าก็จะนิรมิตเอาอะไรก็ได้ตามชอบใจแล้วก็ยานิรมิตออนได้มากไปกว่าน,นี้ เมื่อปุณนกยักษ์แสดงพิธีหารแก้ววันีอันแสนมหาศรจันอย่างนี้แล้วยังได้ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้จอมนรชนบุคคลใดชนะข้าวเจ้าด้วยสกาข้าวเจ้าจะยกแก้ววันีดวงนี้ให้เป็นค่าแห่การพนันถ้าพระองค์ชนะข้าวเจ้าก่อนข้าพเจ้าจะมีแก้วันีนี้ถวายแต่แต่ว่าถ้าข้าพเจ้าชนะ ข้าพระองค์จะขอพระราชทานอะไรจะขอพระราชทานอะไรพระองค์จะต้องให้มหมายความว่าถ้าเขาแพ้เขาจะให้มาด้วยเขาให้แก้วมณน,นีด้วยแต่ว่าเขาถ้าเขาชนะเขาต้องการอะไรที่พระองค์มีอยู่พระองค์จะต้องให้ <c oughs> ท่านนั้นหลายพรับฟังฟังอย่างนี้แล้วจะเห็นว่าแก้วมณีนี้มีอนุภาพมากก็หมายความว่าเป็นแก้วสารพัดนึกไม่แต่การสร้างเมืองสร้างวางังทั้งถนนห้นทางก็ไม่ต้องสร้างดีคนใช้แก้วมณีเป็นอนุภาพปันดาลให้ปรากฏอันนี้ความจริงถ้าใครเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิ <c oughs> พระเจ้าจากักรพรรดิจะมีของดีหลายอย่างคือมีเกลอดแก้วมีแก้วมณีมีบัขันแก้ว มีช่างแก้วมากแก้วคุ้นครั้งแก้วคุ้นผนแก้วแล้วก็นางแก้วคํำว่าแก้วนี่หมายว่าดีเป็นนั้นว่าเล่าเรื่องของท่านต่อไปมานั่งบรรยายเรื่องความเป็นพระเจ้ากัจจกภัทมันจะยุ่งเมื่อพระเจ้าโกรพยะจึงได้กรับกล่าวต่อไปว่าดูก่อนมนุกยกเว้นตัวเราเสียเสเวกะชัดและอากเมสี มื่อไม่คือหนึ่งเราสองสวิกชัตคือความเป็นพระราชาสองพัญยาคืออีกอัครมเหสีนอกจากนั้นถ้าเราแพ้เราจะยกให้เป็นข้าพนันของท่านบนุญนักยักษ์ได้ฟังว่าถ้ากระนั้นก็ทรงชักไม้อ่าถ้ากระนั่งก็อย่าทรงซักชักชาอยู่เลยพระเจ้าค่ะมาเล่นการพนันกันเถิด จากนั้นการขันแข่งขันเสกการระหว่างพระเจ้ากโกรพยะกับมนุษย์กับมนุษย์น้อยคือปุณกักษ์ก็เริ่มขึ้นทำกลางพระราชาร้อยเอ็ดและก็มหาชนเป็นจำนวนมากพระราชาเป็นฝ่ายทอดเสกการก่อนพ <c oughs> ระองค์ทรงหยิบลูกเสกกาขึ้นมาแล้วก็ทรงขับเพลงขับเพลงเสกการะลึกถึง อารักขาอารุอารักขเทวดาแต่เทพิดาตนหนึ่งให้ช่วยมีชัยชนะแล้วก็โยนลูกสกาขึ้นไปบนอากาศด้วยอานุภาพข็บปุ่นนกยักลูกเซกาขึ้นไปตะปากสกาขึ้นแต้มแพ้แต่อรักขเทวดาช่วยให้พร,ร,ระองค์รู้ทันให้พระองค์รู้ทันแล้วก็รีบ รีบรับอรุษกาไว้ได้จึงได้โยนเข้าไปใหม่อีกเป็นครั้งที่สองแต้มที่แพ้ก็พลิกขึ้นมาอีกแล้วก็ทรงรับเอาไว้ได้อีกปุนนัก็ยักแปลกใจจึงเพ่งมองดูว่านี่มาอะไรกันเนาะก็เห็นว่ามีอรุษอารักเทวดาอารักขาอารักเทวดากลัวตัวสันรีบหนีไปสุดเขาจักรวาน นี่แสดงว่าปุณณกยักษ์เนี่ะเขาเป็นเทวดาที่มีอ<ม>นุภาพมากกว่าพอพระราชาทอดสการขั้นที่สามก็ตกลงมาโดยรับไว้ไม่ได้แต้มก็แพ้พลิกล็อกขึ้นมาทันทีให้แต้มแพ้พลโลท่านปุณณกยักษ์ก็ร้องด้วยความดีใจว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว <c oughs> เสียงปุณณกยักษ์ดังกล้องไปทั่วทวี พระราชาทั้งร้อยเอ็ดและมหาชนต่างก็ร้องอึ่นกันหนึ่งด้วยความเสียใจที่พระเจ้าโกรพยะต้องเสียประไทยเป็นกำลังพุนนกยักเป็นผู้ชนะจึงได้กล่าวตามกฎของการเล่นการสกาว่ากีฬาว่าท่านเป็นจอมแห่งนรชนเราทั้งสองพนันกันด้วยสก,กาเช่นนี้ก็ต้องมีข้างใดข้างหนึ่งแพ้และชนะเป็นธรรมดา บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นผู้ชนะขอจงพระราชทานทรัพย์อันมีค่านั่นแก่ข้าพเจ้าโดยเร็วเถิดพรเจ้าค่ะสำหรับพระเจ้าโกรภยจะจึงถามว่าดูก่อนมานกทรัพย์สินสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นช้างมาง้าโคกระบือแก้วแหวนเงินทองอันใดที่มีอยู่ในแผ่นดินนี้ของเรา ท่านยังขนเอาไปตามปรารถนาเถิดฝ่ายปุณณกยักษ์จิงได้กล่าวว่าทรัพย์สินสิ่งใดข้าพเจ้าไม่ต้องการเลยขอข้าพเจ้าขอพระราชทานมิทุระบัณฑิตแก่ข้าพเจ้าก็พอแล้วพระเจ้าค่ะตอนนี้ยุง่ง <c oughs> พระเจ้าก็รภระยยึจไินตอบว่าดูก่อนมานกมิทุระบัณฑิตนั้นเท่ากับตัวของเรา เราได้กล่าวแล้วว่านอกจากตัวเราสเสวกชัดและอาการมเหสียกให้ท่านได้ทนนะทางนั้นสำหรับวิธุรบัณฑิตนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นตัวเราแต่ผู้เดียวยังเป็นที่พึ่งเป็นผู้นำทางเป็นเกาะแก่งที่เล่นลับและเป็นดวงประทีปอันหาค่ามีได้ท่านจะเปรียบวิธุรบัณฑิตเป็นทรัพย์ภายนอกก็หาไม่ได้หาได้ใหม่ เขาเป็นทรัพย์ภายในเท่ากับชีวิตของเราคือเป็นตัวของเราเองนั่นทีเดียวํำหรับท่านปุณณก,กยักษ์ไม่ใช่นักพูดจึงไม่สามารถจะโต้ตอบข้อขัดแย้งคำพูดของประราชาได้ในที่สุดริงกล่าวว่าถ้าเราจะโต้เถียงกันก็เสียเวลาเปล่าๆ ทางที่ดีต้องให้วิทุรบัณฑิตันแหละเป็นผู้ตัดสิน <c oughs> พระราชาเห็นชอบโดยนึกกล่าวว่าถูกแล้วพ่อมานบถูกแล้วเป็นอันว่าเมื่อเจ้ากโกรพยะตัดแล้วก็เข้าไปสู่โรงธรรมสภาให้หาวิธุรบัณฑิตมาทันทีให้ไปตามมา <c oughs> สำหรับท่านปุณณกยักษ์ถามวิทุรบัณฑิตว่ากิติศัพท์ของท่านนี่โด่งดังนักว่าท่านเป็นผู้ทรงธรรมไม่พูดเท็จแม้แต่เพื่อชีวิตวันนี้เราจะได้ทราบความเป็นจริงว่าคําเล่าลือนั่นจะเป็นความจริงเพียงใดอนี่นักปราดเช็นกัน, <c oughs> สนแสดงว่าบุณณักยักษ์นี่ก็เป็นนักปรา์ท่าน วิทุระบันดิตจได้บอกว่าเอาเชิญท่านถามตามตามสบายเถิดท่านจะถามยังไงก็เชิญถามวุณน,นัก,กนยากิจิเนพูดว่าท่านเป็นทานของพระราชาหรือเสมอหรือว่าสูงกว่าพระราชาหรือว่าเป็นพระยุรญาติของพระราชาอาแกถอนตาตอบตามนี้ดิแต่ถามแบบนี้ชักหยุ่งฉลาดมาก <c oughs> ท่านวิทุระบัณฑิตจึงได้ตอบว่าดูก่อนมนกเราเป็นทายของพระราชาโดยกำเนิดทีเดียวแต่พระราชาจะมีอันเป็นอย่างไรก็ไปก็ตามเราจะต้องพูดจริงเสมอพระราชาจะพระราชาทานเข้าไปเจ้าเป็นข้าพนันแก่ท่านก็พึงพระราชาทานได้โดยธรรมสำหรับท่านปุณณกยักษ์ตบมือโหรา กล่าวด้วยความดีใจว่าวันนี้เราชนะสองครั้งวีทูรบัณฑิตได้ความแจมกแจมแจ้งแก่เราแล้วแต่พระราชาไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมเรายอมยกวิทูรบัณฑิตไม่ยอมยกวิทูรบัณฑิตให้แก่เราเนี่ยนะพระราชาได้สดับดังนั้นก็ทรงโทมนัดว่าวิทูรบัณฑิต นี้ไม่เห็นแก่เราผู้มีคุณอุปการะบ้างเลยกลับไปเห็นแก่มานพซึ่งพุ่งจะมาพบกันกับเดียวเดียวนั่นเองแล้วก็ทรงพิโรธจริงได้แต่ใกยปุ่นกักยักษ์ว่าถ้าวิธุรบัณฑิตกล่าวเช่นนั้นท่านก็จงเอาไปเถิดแต่พอตัดแต่นั้นแล้วก็ทรงดำริได้ว่าถ้ามานพนี้เอาวิธุรบัณฑิตไปเสียแล้ว ก็ยากนักที่จะได้ฟังธรรมของเขาอีกถึงอย่างไรเราก็ควรจะให้พักรออยู่ในเมืองนี้ชั่วพราวก่อน <c oughs> พอจะได้ถามธรรมะบางอย่างหูบ้างจินด้ตัดว่าท่านวิทูรบัณฑิตเราใครจะได้ฟังธรรมเขาทั้งอีกขอเชิญท่าน,สนแสดงธรรมแก่เราก่อนเมื่อวิทรูรบัณฑิตพร้อมแล้วจินยตัดถามกราวาสธรรมเป็นใจความว่า ท่านมีธุระผู้เป็นครหัสอยู่ครองเรือนจะประพฤติอย่างไรจรึงจะปลอดปรงจรึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สงเคราะห์ดีเว้นจากความเบียดเบียนและมีคำสัตว์เวลาจากโลกนี้ไปจะไม่เศร้าโศกฟังแล้วก็จำด้วยนะท่านมีธุระบัณฑิตก็ตอบว่าผู้ครองเรือน ไม่ควรครบหญิงสาธารณะเป็นพัญญาเออจำให้ดีนะข้อนี้นะว่าผู้ครองเรือนไม่คบหญิงไม่ควรค,รบ,หค,วรครบหญิงสาธารณะเป็นพัญญาและก็ไม่ควรบริโภคอาหารที่มีรสอร่อยแต่ผู้เดียวรักษาศีลประพฤติตามทมนองครองธรรมรักษาวงเตกูลให้วัฒนาทาวน ไม่ประมาทในกิจการทุกอย่างมีเหตุผลเป็นยุติธรรมไม่แข็งกันด้านต่อผู้ใหญ่ไม่เย่อหยิงด้วยความทน,นงประกอบแต่กิจที่เป็นสุจริตธรรมพูดจาแต่ถ้อยคําที่น่าฟังก่อนให้เกิดไมตรีสงเคราะห์ญาติมิตรตามสมควรให้ความช่วยเหลือทั้งการงานทั้งทางการงานทางการเงิน เท่าที่จะช่วยได้ไม่ดูได้สามารถสมสมายคมกับผู้มีศีลเป็นผู้สูตรเมียและกับปฏิบัติบำรุงสมณพราหมณ็น,นิที่เป็นนี้ว่าถ้าเป็นคราว่าแต่คนปฏิบัติอย่างนี้และผู้ครองเลือนคนปฏิบัติดังนี้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปลอดโปร่งเป็นผู้มีการสงเคราะห์ดี ไม่มีการเบียดเบียนไม่มีคำสัตย์แล้วก็พระเจ้ไม่มีมีคำสัตย์และจะต้องไม่เศร้าโศกต่ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจแต่ภัยหน้าโอ้โหเสียงมันแห้งธรรมะของท่านภัยราะจริงๆ <c oughs> น่าฟังนะสำหรับท่านผู้รับฟังจะไม่ย้อนหลังแล้วเพราะว่าเทพนี่ถ้าสงสัยแล้วก็เขามีไว้ต้องการอยากจะฟังละเอียดไปเก็บไปสมบัติก็ได้ เมื่อวิทุระบัณฑิตสแสดงจบลงแล้วก็ลงจากธรรมาทิถาวายความเคารพแก่พระราชาพระราชาพร้อมไปได้วยพระราชาทั้งร้อยเอ็ดเสด็จกลับเข้าสู่พระราชนิเวิทุระบัณฑิตก็จะไปกับจะกลับยังเคหายของตนแต่ว่าปุญณกักษ์ก็กล่าวว่าท่านต้องไปกับข้าพเจ้า เพราะว่าพระราชาพระราชทานท่านแก่ข้าพเจ้าแล้วท่านตกเป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นนายของท่านท่านจงปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่เจ้านายของท่านวิสัยของบัณฑิตที่แท้จริงย่อมทําตนให้เป็นประโยชน์แก่เจ้านายของตนโโห ฝ่ายวิทุรลบ,บัณฑิตก็ตอบว่าดูก่อนมนันนกข้อนั้นนะคราบเจ้าทราบทราบดีอยู่แล้วแต่ขอให้ท่านพักอยู่ในเรือนศึกษามันก่อนความจริงข้าพเจ้าได้ทำประโยชน์ให้แก่ท่านมากมายอยู่แล้วเพราะว่าข้าพเจ้านี่พูดความจริงเป็นประโยชน์แก่ท่านโดูโดยที่ไม่เห็นแก่พระราชาทำให้ท่านในตัวข้าพเจ้าด้วยความจริง ไม่ใช่โดยอย่างอื่นฉะนั้นข้อนี้ท่านจงรู้ถึงว่าข้าพเจ้ามีคุณกับท่านมากแล้วเพราะเหตุนั้นท่านจงยับยั้งอยู่ก่อนพอข้าพเจ้าได้สั่งสอนบทพัญยาไว้บ้างขอให้โอกาสกันบ้าง <c oughs> สำหรับปุณณกยักษ์ได้ฟังแล้วก็เห็นจริงคิดว่าบัณฑิตนี้พูดจริงแล้วก็เป็นคนมีคุณกับเรามากทีเดียว แม้หากว่าจะให้เราพักอยู่ก่อนสักเจ็ดวันหรือกึ่งเดือนก็เป็นการสมควรคิดแล้วจึงกล่าวว่าตามใจท่านเถิดท่านผู้จเจริญท่านจงสั่งสอนบุตรพัญญาของท่านเถิดเผื่อว่าเมื่อท่านไปแล้วอยู่ข้างหลังจะได้มีความสุขพูดแล้วก็เข้าไปพักอยู่ในเรือนของวิุรบัณฑิตนั่นเอง สำหรับท่านวิทูรลวันดิตได้การต้อนรับแก่ปุณณกยักษ์เป็นอันดีให้พักอยู่ในห้องโถงใหญ่อันสง่างามเพียบพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งปวงมอบนางบำเรอเร่งมอบนางบำเรอร่างงามดวเจเทพไปกัญญาให้อยู่ปฏิบัตินวดฟันอย่างเพียงพอ มีให้มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องตลอดจึงการพ่นรำขับร้องและดนตรีเพื่อขับกล่องให้รื่มรมและวตนเองก็ไปหานางอนโนชาผู้เป็นพัญญาแล้วก็เรียกโบตินดาเข้ามาพร้อมกันเมื่อในผุ้คนในบ้านของธุรบัณฑิตผู้คนในบ้านของธุระบัณฑิตย่อมเต็มไปด้วยความเศร้าใจใเมื่อ เข้าให้เข้ามาประชุมพร้อมกันต่อหน้าบิดาด้วยใบหน้าอันนองไระ้ด้น้ำตาแม่ธุระบัณฑิตเองก็ทนฝืนซื้ออื่นไม่ได้สวมกอดบุตรดินดาด้วยความอะไรเป็นอย่างยิ่งเพื่อตั้งสติเมื่อได้ตเมื่อตั้งสติได้แล้วยิงกล่าวว่าพระราชาได้พระราชทานตูวเราให้แก่มานบผู้ชนะเสกาเพราะการแพ้พนัน เราจะมีโอกาสอยู่ในบ้านนี้เพียงสามวันเท่านั้นเป็นนั้นว่าจะสั่งเสียต่อกันไปก็ไม่ไหวบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลาหมดพอดีมาเรื่องนี้น่าฟังนะน่าฟังจึงไม่มีการแทรกไม่มีการแซงอะไรมากแต่วันนี้เวลาหมดแล้วที่ญาติโยมพุทธบริษัทท่างหลาย ฉะนั้นก็จําเป็นจําใจต้นต้องจากกันก่อนขอบรรดาสาวกโคองสมเด็จพปะิินวรผูมีความใคร่ในธรรมได้โปรดยับยั่งชั่งใจไว้ฟังวันหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ลาก่อนของความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแดบบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี